สวัสดีครับ พบกับพี่โตอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่โตจะมาใส่ปุ๋ยเคมีในไร่อ้อยของพี่โตนะครับผม การใส่ปุ๋ยเคมีของพี่โตในรอบนี้นะครับผมเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม สูตรที่พี่โตจะใช้นะครับผมก็คือสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ โดยปกติแล้วนะครับผมปุ๋ยเคมีที่เราใส่ในไร่อ้อยเนี่ยส่วนมากแล้วเราจะใส่สูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผม แล้วก็ส่วนจะผสมกับปุ๋ยเคมีสูตรอะไรเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราไม่ใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย เราใช้เป็นปุ๋ยยูเรียได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องนี้กันครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราต้องรู้ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ ปุ๋ยทั้งสองสูตรนี้ก่อนนะครับผมว่าทั้งสองสูตรเนี้ยทั้งยูเรียแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยเขามีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม ข้อที่เหมือนกันก็คือทั้งสองสูตรนี้นะครับผมเป็นธาตุไนโตรเจนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ปริมาณของธาตุอาหารนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับผมอย่างปุ๋ยยูเรีย จะมีธาตุอาหารมากกว่าปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยกิโลนะครับผมข้อต่อมานะครับผมปุ๋ยยูเรียมีราคาถูกกว่าปุ๋ย สูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ในข้อนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่ามันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรนะครับผมเพราะว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยกระสอบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมส่วนปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย เพิ่งจะมีราคากระสอบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมในราคาณปัจจุบันณวันนี้นะครับผม ซึ่งการคำนวณเราคิดจากปริมาณธาตุอาหารนะครับผมเราไม่ได้คิดจากน้ำหนัก น้ำหนักของปุ๋ยนะครับผมเราคิดจากปริมาณของธาตุอาหาร อย่างที่อย่างที่พี่โตบอกไว้เมื่อกี้นะครับผมว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยเขามีธาตุอาหารมากกว่าปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นจึงทำให้ปุ๋ยยูเรียมีราคาถูกกว่านั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมเราต้องการใส่ธาตุอาหาร สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราต้องใช้ปุ๋ยยูเรียประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับผมแต่ถ้าเราต้องการธาตุอาหาร สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ มากกว่า สองร้อยกิโลกรัมนะครับผม อันนี้แหละครับผมคือข้อแตกต่างระหว่างปุ๋ยยูเรียกับ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผม ทีนี้เราก็มาดูข้อดีของปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ กันบ้างนะครับผมว่าข้อดีเนี่ยเขามีอะไรบ้าง ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับผมก็คือมีธาตุอาหารรอง คือกำมะถันหรือว่าซัลเฟอร์นะครับผม หรือที่เราเรียกว่าแอมโมเนียซัลเฟตนะครับผม ข้อดีข้อที่สองนะครับผมก็คือละลายน้ำง่าย กระบวนการปลดปล่อยธาตุอาหารทำได้ง่ายกว่าปุ๋ยยูเรียนะครับผมพืชเนี่ยสามารถดูดกินได้ไวกว่าทำให้พืชเขียวเร็วแล้วก็งามได้ไวกว่าปุ๋ยยูเรียนะครับผม ข้อที่สามก็คือ มีราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับน้ำหนักต่อกระสอบนะครับผมอันนี้คือรวมน้ำหนักของธาตุอาหารนะครับผมแต่ว่าเราจะคิดเป็นน้ำหนักของกระสอบเนี่ยน้ำหนักของปุ๋ยในกระสอบเนี่ย จะมีราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่านะครับผม พี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเราต้องการใส่ปุ๋ยเคมีในไร่อ้อยของเรานะครับผม เราสามารถใส่ได้ทั้งสองสูตรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมแต่ว่าที่นิยมใช้กันมากที่สุดเลยก็จะเป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมเพราะว่ามีราคาต่อกระสอบอะถูกกว่าปุ๋ยยูเรียนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเขายังมีธาตุอาหารรองที่เป็นกำมะถันด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับอ้อยที่เราปลูกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ